สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเกมไททันหรือ Attack on Titan แต่ว่า จะ จะเล่น แต่จำอะไรวะ จะ จะเล่นเอเลนกลายร่างเป็นลาวานะครับ หรือร่างไฟ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างคลิป อ่าโอเค ขยายได้ปะเนี่ย อ๋อไม่ได้ ขยายไม่ได้นะครับ ก็นี้ก็เปลี่ยนภาษาเหมือนเดิมนะครับ เอาภาษาไทย มันก็แต่งตัวนะครับผม หาไปเล่นไอเล่น กายร่างกันเลย เออ ด่านไหนว่ามันมีแอนนี่ น่า น่าจะอันนี้นะครับ ลองดู น่าใช่ น่าจะใช่ น่าจะใช่นะครับ ใช่แล้ว แอนนี่นั่นเอง โอ้ย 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โทษทีครับ ไม่ทันครับ มันไวเกิน ปล่อยหัวหลุดเลย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ก็รอให้คลิกขวามันเต็มนะครับ เฮ้ย อย่าวิ่งเร็วสิ อ้าย จะหนีไม่ทันแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้ โห สูงมากเลยครับ ไม่ไหว ไม่ไหวครับ ต้องขึ้นสูงกว่าเดิมครับ ไม่งั้นตายแน่ ตรงนี้น่าจะได้นะครับ ต้นสูงดี เฮ้ย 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 อย่า อย่าทำอย่างนั้นเลยนี่ โอ้ย โอ้ย เอา โอ้ยสักครู่นะครับ หาที่ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยหน่อย อย่าหล่นสิ เอาอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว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 ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้น อย่าหล่นลงมา เอา เอาจนได้ เดี๋ยวก็ตายหรอก เอา ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะไม่โดนนะครับ อย่าลงมา อย่าลงมา ว่าจะตัดคลิปอยู่ครับ นี่คือการหาทางรอด ก่อนที่อันนี้จะโดดมาคิวเรานั่นเอง เอา ทำยังไงก็ได้นะคะให้แอนนี่ติดต้นไม้เราค่อยเว้ย กลายร่าง โอ้ย โอ้ย เอ้ย ทำไมมันไม่ เออ ติดแล้ว ติดแล้ว เฮ้ย ทำไมมันลงมาอย่างนี้ โอ้ย แอน โอ้ย โอ้ย แอนนี่มันไม่ติดต้นไม้เราจะกลายร่างไงเนี่ย เอาบนนี้เลย ดีไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย อ่า ลองดูนะครับ คลิกขวา และกด อี ค้างไว้นะครับ
俺は巨人を殺す。一匹残らず。
ไงล่ะครับ ลาวาร่างไฟที่ท่านเรียก ตายเนี่ย โอ้โห น่าดูเดือดมากเลยนะครับ แต่ว่าอย่าโดนแอนนี่ชกเยอะนะครับ เดี๋ยวตายครับ ชกมันและถอยครับ ชกและถอยนะครับ อย่าโดน อย่าโดนมันชกเยอะเหมือนผมนะครับ ตายนะครับ หัวขาดเลยนะครับ หัว ระวังหัวขาดนะครับ อย่า อย่าโดนแอนนี่ชกเยอะเหมือนผมนะครับ เอานั่งไง พลาดและจะโดนแอนนี่ชก อย่าโดนนะครับ เราต่อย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 และต่อยและหนีเลยครับ โอ้ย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  เอาไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย อืม อืมอืม โอ้ยนั่งไงครับ โดนต่อยเยอะหัวขาดเลย โอ้ยเอามาเอามาครับ ก็เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนเอเลนได้กลายร่าง สวัสดีครับ ก็เอเลนกลายร่างแล้วนะครับ ก็ E เหมือนเดิมครับ
俺は巨人を殺す。一匹残らず。
อย่าโดนต่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวเหมือนเป็น เดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อเมื่อกี้ครับ อันนี้มันต่อยเร็วมากเลยนะครับ โดนเยอะไม่ได้ครับ ตายแน่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราโดนมันชกเยอะมากเลยนะครับ ไล่จับไหม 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 อือโอ้ยนั่งไงเอาอีกแล้ว โอ้ยขอโทษนะครับฆ่าแอนนี่ไม่ได้จริงๆครับ ยากมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าใครฆ่าได้ก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย